ก่อนที่เราสองคนจะไปกินของอร่อยๆที่จังหวัดฉะเชิงเทราต้องมาที่นี่วัดสมานรัตนารามซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงครับ
ที่นี่เป็นที่ตั้งของพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะมาขอพรเพื่อความสุขความสำเร็จและความเป็นสิริมงคลกันก่อนค่ะ
ตามเราสองคนไปกันเลยครับ
ไปค่ะ
นอกจากที่วัดสมานรัตนารามแล้ว ยังมีปางนั่งประธานพรแห่งวัดโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยว และปางยืนองค์สำริดสำเร็จสมปรารถนาอำเภอคลองเขื่อน ท่องเที่ยวตามเส้นทางไหว้พระพิฆเนศสามปาง แล้วตามไปกินเมนูเป็ดย่างที่ร้านอ้าบุยในตัวเมืองแปดริ้วกันค่ะ
เราเป็นคนไหหลำเราก็ใช้ชื่อว่าอ้าบุยอ้าแปลว่าเป็ดบุยแปลว่าข้าวเราใช้เป็ดสดเราไม่ใช้เป็ดฟิตของสดนี่มันจะอร่อยอยู่แล้วครึ่งครึ่งหนึ่งเลย เอาเป็ดนั้นไปผ่านกรรมวิธีล้างล้างแล้วก็ยัดแล้วก็เย็บแล้วก็เป่าลมแล้วก็เคลือบด้วยแบะแซเพื่อให้สีคงสภาพสวยงามอันนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรต้องมาตากลมอีกเป็นแปดชั่วโมงเพื่อให้หนังมันตึง
ปกติกินเป็ดเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวหน่อยอันนี้ไม่เหนียวเลยอ่ะรสชาติกำลังดีอร่อยเคี้ยวง่ายมาก
ค่ะ อืม
รสชาติก็ดีด้วย
แล้วเนื้อแน่นบางคนที่กินเป็ดแล้วได้กลิ่นเหมือนแบบกลิ่นแรงหรือเป็นกลิ่นสาบที่นี่ไม่มี
อืม ไม่มีเลย
อืม
อร่อย
ที่เด็ดอีกอย่างก็คือรสชาติน้ำราดที่เข้มข้น และนำมาประยุกต์เป็นอีกหลายเมนูให้ถูกปากคนไทยมากขึ้นค่ะ
ที่เราอยู่ได้เพราะน้ำราดนะครับผมน้ำราดเราก็จะทำให้เค็มนำนิดนึงเพื่อให้หวานตามเพราะว่าเวลากินกับข้าวแล้วมันจะแมทพอดี เมนูในร้านนะครับหลักๆเลยก็คือข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ดบะหมี่แห้งบะหมี่น้ำใสบะหมี่ต้มยำชูชีเป็ดย่างพริกแกงเป็ดย่างกะเพราเป็ดย่างซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยครับผม
กลมกล่อมหอมกะทิด้วยเข้ากับเป็ดย่างมากเนื้อแน่นดีค่ะ ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นสวรรค์ของคนรักเป็ดย่างจริงๆอ้าบุยมาถึงฉะเชิงเทรามาที่นี่สารพัดเมนูจากเป็ดย่าง
ร้านมาง่ายเดินทางสะดวกอยู่กลางเมืองฉะเชิงเทราเลยครับ
อืม อร่อยทุกเมนู
ลุยเลยดีกว่าครับ
เลยเลยเลย
เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สองทุ่มครึ่ง หยุดทุกวันจันทร์นะคะ รับรองว่าจานเด็ดเรื่องเป็ดย่างต้องยกให้อ้าบุย วานสา สมัครสรุตรายงานค่ะ